อ่าจับเชือก
จับเชือกครับจับเชือก
จับเชือกนะครับนักกีฬาจับเชือกก่อนนะครับ แล้วฟังสัญญาณครับ
สินและเอาผู้มาเชียร์เลยท่านรอง ไม่ธรรมดา
ฟังกรรมการฟังกรรมการลุยจ้าจ้าจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ้า
นำแสนกันนำแสน
จ้า จ้าจ้าจ้าเรียบร้อย
คู่นี้มีมีเงินไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีเล
ไม่มี เอาแล้วเอาสินแรกไม่ยอมครับสินแรกนำแสนก็ไม่ยอมสินแรกเสียหลักไป
ย เรียบร้อยสินาชนะ
สินแรกครับ.